คิดแบบนี้แล้วคุณจะโชคดีขึ้น2เท่าค่ะ คิดแบบไหนครูซันไรส์มาให้คำตอบค่ะ คิดแรกค่ะ แน่นอนมันต้องเป็นการคิดบวกอยู่แล้วค่ะ เพราะมันเป็นการขาดทุนชีวิตมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดคุณมามัวนั่งคิดลบแล้วก็รู้สึกแย่ เพราะยิ่งคุณคิดลบมากเท่าไหร่ สุขภาพร่างกายคุณยิ่งป่วย ยิ่งคุณคิดลบมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งเครียด ยิ่งคุณคิดลบมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งนำพาสิ่งไม่ดีเข้ามา สร้างแรงดึงดูดที่ไม่ดี ดังนั้นคุณจะต้องคิดบวกไว้ก่อนค่ะ มันจะทำให้คุณโชคดีอย่างแน่นอน สิ่งที่สองค่ะ ที่คุณจะต้องคิดถ้าตามกฎแรงดึงดูดนะคะ คือคุณจะต้องคิดถึงสิ่งที่คุณปรารถนาบ่อยๆ และคุณรู้สึกว่าคุณสามารถทำสิ่งนี้ได้ และสิ่งนั้นคู่ควรกับคุณ คิดถึงสิ่งที่เราปรารถนาเหมือนว่าเราได้รับมาแล้ว และนี่คือกฎแห่งแรงดึงดูดค่ะ มนุษย์โดยทั่วไปมักจะชอบคิดสิ่งที่ตัวเองยังไม่มี มันเลยทำให้ไม่ได้นะ เพราะว่าใจเขามันรู้สึกขาดแคลน แต่ถ้าเรารู้สึกว่าโอ้เราคิดแล้วเรารู้สึกว่าเราคู่ควร เราน่าจะทำได้ แบบนี้สร้างแรงดึงดูด แยกให้ออกนะ ว่ากำลังผลักออกหรือกำลังดึงดูดเข้า ครูซันไรส์เป็นกำลังใจให้ค่ะ